ดูความตั้งใจของแอร์ไลน์โอ้ยถูตั้งแต่นู่นจนมาถึงนี่ขยันมากเลยลูก ดูความตั้งใจหน้าตาดูซีเรียสมาก ครับครับ เอาถูถูแล้วจะได้ไปเช็ดกระจกลูก ไวไวไปออกไปลูกกลัวกลัวกลัว พี่ชัตเนียเขาไม่มาเอาแล้วแหละเขาไปทำงานแล้วมาถูต่อ เดี๋ยวตอน มาถูต่อเขาไปทำธุระแล้วลูก
Boy.
เออกลัวกลัว กลัวไปถูพื้นต่อแล้ว มาแล้ว วายกลัวกลัวกลัวเล็บมือ อ่ะไปถูพื้นต่อ ไปถูพื้นตัวเองก่อนทำหน้าที่ตัวเอง เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ฮะ เริ่มเหนื่อยยัง เอาไปเก็บงั้นนะเอาไปเก็บที่ห้องเก็บ เอาไปเก็บไว้ที่ห้องมันเร็วโอ้ยมันหนักเหรอลูก มันเป็นยังไง
แม่
ครับ โอ้โห เหนื่อยแล้วเหรอ ตรงนู้นยังไม่ได้ถูนะ
Go, go.
โกไหนลูก